ล่าสุดลุ้นครม.เคาะมาตรการเยียวยาอัดสภาพคล่องลดค่าครองชีพเงินเยียวยาโควิดล่าสุด
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงวันวันนี้นะครับมีการนำนะครับมาตรการนะครับเข้าครม.เพื่อเคาะมาตรการเยียวยาหรือเอ่อเงินเยียวยาที่จะนำมาช่วยเหลือกับประชาชนนะครับที่มีความเดือดร้อนจากผลกระทบของการระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเรียกประชุมทีมเศรษฐกิจรัฐบาลนะครับที่ห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลวันนี้นะครับโดยเมื่อวานวันที่สิบเอ็ดมกราคมโดยมีผู้ที่ร่วมประชุมนะครับประกอบด้วยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับนายเดชาพิพัฒน์ณสงขลาผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะครับนายดนุชานะครับพิทยานันท์นะครับเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับหรือสสชนะครับ และนายกุลิศนะครับสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานนะครับหลังมีการประชุมนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้โพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวได้ข้อความว่าเช้านี้จะมีการประชุมติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจหารือมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบรวมถึงทั้งในเรื่องของค่าสาธารณูปโภคต่างๆด้วยครับ ด้านนายอาคมกล่าวว่ารัฐบาลกำลังหาข้อสรุปมาตรการช่วยเหลือส่วนจะแจกเงินหรือไม่ขอดูรายละเอียดก่อนแต่ไม่อยากให้ใช้คำว่าแจกเงินนะครับเรียกว่าเป็นมาตรการการบรรเทาความเดือดร้อนกับผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งวงเงินที่นำมาอยู่ในพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาททีนี้นะครับทั้งที่มีงบประมาณเหลืออยู่จึงไม่ต้องกู้เพิ่มนะครับ กรณีที่เอกชนขอให้คลังแจกเงินโครงการคนละครึ่ง สี่พัน บาทจำนวนสองเดือนนั้นไม่ทราบว่าคิดจากฐานอะไรนะครับแต่ก็ไม่ใช่ข้อมูลจากกระทรวงการคลังต้องไปถามเขานะครับในส่วนรัฐบาลเตรียมไว้แล้วนะครับส่วนโครงการใหม่ที่จะออกมาเป็นการเยียวยาเงินก้อนเดียวทีเดียวเหมือนโครงการคนละครึ่งหรือโครงการนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับที่แจกเงิน ห้าพัน สามเดือนหรือไม่นั้นเรื่องนี้กำลังดูรายละเอียดอีกทีนะครับด้านนางนะครับกุลยานะครับตันติเตมิตรรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับกล่าวว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับวันที่สิบสองมกราคมกระทรวงการคลังเสนอมาตรการดูแลผู้ประกอบการและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับผ่านสถาบันการเงินของรัฐทั้งสี่แห่งคือธนาคารออมสินนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับอาทิ การเพิ่มสภาพการคล่องนะครับการพักหนี้การลดดอกเบี้ยและการดูแลลูกหนี้กลุ่มต่างๆโดยรายละเอียดนะครับจะแถลงหลังการประชุมครม.นะครับส่วนสภาพคล่องนั้นมีวงเงินรวมกว่า สองแสน ล้านบาทที่จะอาจฉีดไปช่วยประชาชนและผู้ประกอบการในจำนวนนี้มีวงเงิน หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับที่เป็นสภาพคล่องคงเหลือมาตรการช่วยเหลือโควิด สิบเก้า ระยะแรกและเป็นวงเงินใหม่รวม หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับนอกจากนี้นะครับสสช.นะครับจะเสนอมาตรการลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนที่อาจเป็นลดค่าน้ำค่าไฟฟ้าในขณะที่มาตรการเยียวยาประชาชนในด้านต่างๆยังไม่นำเสนอในที่ประชุมครั้งนี้ด้วย แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลระบุว่านะครับสสช.นะครับจะหารือรายละเอียดเกี่ยวกับไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคถึงมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟนะครับโดยมีสรุปผู้ที่ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทของกฟน.นะครับกฟผ.รวมยี่สิบสี่กว่าล้านนะครับครัวเรือนนะครับกรณีลดค่าไฟฟ้าให้สามเดือนนะครับในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ จะใช้งบ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับหาก ลดค่าไฟฟ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ จะใช้งบประมาณ แปดพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทและลดค่าไฟฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับด้านนายกุลฤทธิ์นะครับสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่ากระทรวงพลังงานเตรียมมาตรการเยียวยาผลกระทบตามข้อสั่งการต่างๆของรัฐมนตรีการกระทรวงพลังงานเพื่อเหลือประชาชนผู้ที่ประกอบการที่รับผลกระทบโดยวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีจะแถลงรายละเอียดมาตรการที่ครม.เห็นชอบรวมทั้งกระทรวงพลังงานจะรายงานสถานการณ์การใช้พลังงานเดือนธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมายอดการใช้ไม่ได้ลดลงแต่เดือนมกราคม หกสี่ กำลังติดตามผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และลอกใหม่ถึงผลการใช้ไฟฟ้าและน้ำมันหลังจากประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัดและเข้มงวดอีก ห้า จังหวัดและหลายหน่วยงานนะครับที่มีมาตรการ work from home นะครับ